Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูร้านอาหารนะครับ ก็เป็นร้านใหม่นะครับ เป็นแบบว่าเป็นร้านที่ น้าๆเขานะครับ ซื้อทั้ง building เลยนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจที่จะเปิดร้านอาหารในอเมริกานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คือผมถามนะแกว่าน้าซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดแบบทั้ง building ทั้ง parking นี่คือครึ่งหนึ่งจะเป็นของเราหมดเลยนะครับ ก็น้าแกบอกว่าซื้อมา600,000ถ้วนนะครับ ก็เจ้าของเขาขายให้เรา600,000ดอลลาร์นะครับ600,000ถ้วนนะครับ ก็ผมถามว่าน้าได้ดาวไปเท่าไหร่ ก็น้าดาวไป 20%นะครับ ก็เป็น 120,000นะครับ ก็ค่าดาวนะครับ down payment ไป 120,000นะครับ ก็จะเหลืออยู่อีก 480,000 เหรียญนะครับ ที่ยังเหลือคงค้างที่จะต้องจ่ายนะครับ ก็ผมก็ถามว่าผ่อนไว้กี่ปีนะครับน้าก็บอกว่าผ่อนไว้ระยะเวลา 30 ปีนะครับ ก็เหมือนผ่อนบ้านธรรมดาทั่วไปในอเมริกานะครับ ก็ 30 ปี ผ่อนเดือนละ 3,100 นะครับ ผ่อนเดือนละ 3,100 เหรียญนะครับ ร้านอาหารร้านใหญ่เนี่ยนะครับผ่อนเดือนละ 3,100 เหรียญนะครับ ส่วนค่า แล้วจะต้องเสียอะไรบ้างก็นาแกบอกว่าเสียภาษีนะครับ ภาษีเนี่ยจะเสียปีละ 2 ครั้งนะครับ ก็รวมกันทั้งหมด 1 ปีเราจะเสียภาษีที่ 17,000 นะครับ 17,000 เหรียญนะครับ คือต่อให้คุณไม่เปิด กิจการแล้วก็ตามนะครับ ถ้า building นี้ยังเป็นของคุณอยู่ คุณก็จะต้องเสียภาษีทุกๆ ปีนะครับ ปีละ 2 ครั้งนะครับและนี่คือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ส่วนค่าซ่อมแซมตอนนี้นะครับนาแกก็บอกว่าซ่อมไปทำปรับปรุงนู้นปรับปรุงนี้ไปก็ประมาณแสนกว่าละนะครับแสนกว่าเหรียญแล้วนะครับ ก็นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจที่จะเปิดกิจการร้านอาหาร หรือว่าจะซื้อเป็น building อย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าก็คุ้มนะครับ ก็เดือนละ 3,000 กว่านะครับ ก็เหมือนเราผ่อนบ้าน พอเราไม่ทำอนาคตเราก็อาจจะให้คนอื่นเขาเช่าได้นะครับ โอเค แล้วยังไงก็ไปดูกันนะครับว่าร้านใหญ่ขนาดไหนสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ
Take me away.
I wanna run to you every night. Let me hold your
เอาบ่
ครับ
ทำไมเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้ย
กลับบ้าน
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับอันนี้ในครัวนะ ห้องเก็บของ นี่ ยังไม่เรียบร้อยก็มีเป็นห้องแบบนี้ น้ำก็ยังใหญ่ครับ น้ำใหญ่มาก มีอยู่สอง ห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงก็อ๋อผู้ชายผู้หญิงมีอยู่สองห้องเหมือนกัน ห้องสองห้องแล้วก็มีโถฉี่หนึ่งอัน
Your hand. I wanna stay with you every